ครับผมผสมกันได้เออจบ
ได้ค่ะ จ่ายเราเอยจ่ายมอมสามไว้ก่อนได้ไหมคะ
สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะก็อยู่กับช่องซีจูโนะแนะนะคะวันนี้ค่ะแล้วก็พาเพื่อนๆนะคะ มาตลาด Udomsuk Walk นะคะ มากินอันนี้เลยนะคะ ก็จะมีเป็นเกี๊ยวกุ้งนะคะ แล้วก็อันนี้ชื่ออะไรไม่รู้มันก็เป็นแบบนี้ ก็ตำไทยนะคะ แล้วก็ปลาหมึกนะคะ เดี๋ยวเราจะมากินเกี๊ยวกุ้งกันกันนะคะ คือแบบชิ้นน้องใหญ่มากนี่ไม่เคยกินเลยนะทุกคน น่าจะเป็นไส้มัน อืม อืม อร่อยค่ะ อร่อยมาก เราจะมากินบ้าบิ่นกันนะคะ กัน แล้วก็ข้างในนุ่ม กินกัน อืม ไส้มันอร่อยมาก คือแบบอร่อยมาก คือหกชิ้นยี่สิบห้าบาท อร่อยมาก อืม อืม เดี๋ยวเราจะไปกินกันอีกทีนะคะ อืม เดี๋ยวต่อไปเราไปกินส้มตำกันนะคะ นี่นะคะเป็นตำไทยนะคะทุกคน ก็จะอร่อยไหม อืม มะละกออร่อยมาก อร่อยทุกคน เดี๋ยวเราไปชิมอย่างสุดท้ายกันเลยนะคะ เป็นปลาหมึกนะคะทุกคน นี่อันนี้น่ากินมากคือแบบน้ำจิ้มเด็ดมาก หยิบกินกัน อืม รู้สึกว่าแบบน้องแบบกรอบนอกนุ่มในมากคน มาชิมกันนะคะว่าจะแซ่บขนาดไหน ไป อืม หนึบหนึบกรึบกรึบมากทุกคนคือแบบดีมาก ดีมากคือแบบน้ำจิ้มแบบเด็ดแซ่บมาก ไปตำน้ำมันละสิบบาทเองนิ่มแบบ ร้านอื่นจะแห้งแต่นี่คือแบบเด้งอ่ะ อืม ดี สำหรับมาวอล์กอุดมสุขมาทำคลิปกินนะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะใครที่ชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะคะ กด กระดิ่งนะคะ เพื่อ รอรับชมคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ทุกลงทุกวันจันทร์นะคะ เป็นเวลาหกโมงนะคะ ทุกคนใครที่ชอบนะคะก็ มากดไลค์กันด้วยนะแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบายวันนี้